สวัสดีครับ คุณอั๋นครับ นี่วันนี้จะทำอันนี้ ดาบ katana ยาว 170 เซน แล้วก็ดาบเล่มนี้จะมีปลอกดาบด้วยนะ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูว่าทำดาบโฟมยาง แล้วก็ทำปลอกดาบโฟมยางเป็นยังไง ตัดมันออกมาแล้วไปก๊อปลงโฟมยางกัน ปัง เริ่มมาผมก็เอา pattern ที่เราวาดเอามา draft ลงบนโฟมยางนะ ทั้งคมดาบทั้งสองฝั่งและปลอกดาบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวาดตัวสันของปลอกดาบทั้งสองข้างออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวตัดออกมาแล้วมาประกอบกัน ก่อนจะไปประกอบปลอกดาบนะครับ เดี๋ยวมาทำ handguard ก่อนนะ นี่วาดออกมานะครับ ตัว handguard มี detail นะ ผมก็วาดออกมาไว้ก่อน หลังจากที่เราก๊อป pattern เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาทำคมดาบกันดีกว่า อันนี้ก๊อปไว้หมดแล้วนะ อันนี้ตรงส่วนที่เป็นกันมือนะ ลายนี่เดี๋ยวจะก๊อปลงผนังแล้วก็เอามาติดเป็นลายบนกันมือนะ อันนี้ปลอกดาบ ทำคมก่อน เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะตัดคม 45 จากด้านนอกนะครับ เวลาประกบมันก็จะเห็น slope ลงไปตรงนี้ ตัดแล้วก็จะเป็นนี่ประกบกันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เล่มนี้ผมจะประกอบใบดาบไปเลย แล้วค่อยมาหุ้มทีเดียว สมมุติมีท่อแล้วใช่ไหมผมก็จะหุ้มประกบบนล่างอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะทบ ผ้าหนังไว้ตรงกลางแล้วก็ตัดออกเลย มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาประกอบตรงกันมือกันก่อน อันนี้ในแบบมันเรียบๆนะครับ แล้วก็มีลายประมาณนี้แปะอยู่ด้านบนประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าลายเนี้ยมันนูนเกินไป เดี๋ยวผมจะตัดผ้าหนังประกบ แล้วก็เอามาทาบลงนี้แทนจะได้บางกว่านี้หน่อย อันนี้ก็ง่ายๆฮะ แล้วก็ประกอบเป็นกล่องเลย ประกอบไปเลย หรือแบบใครจะหุ้มแยกก็ได้เหมือนกันนะ หุ้มเส้นนี้กับหุ้มกลมๆเนี่ยแยกประกอบได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมจะประกอบไปเลยนะ ก็ตรงกลางมันกวงใช่ไหม ถ้าเรากลัวเสียทรงเราก็ล้อมอย่างนี้เข้าไปก็ได้ฮะ แล้วก็แปะลงไปง่ายๆ จะได้แข็งแรงขึ้นด้วย แล้วก็เวลาปิดอย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็จะมีแกนตรงกลางละ มันก็จะแข็งแรง ประกอบอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวผมจะหุ้มประกบอย่างนี้ แล้วก็หุ้มปิดข้างๆ จะตัดผนังเป็นลายนี้มาแปะลงไปนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วรอหุ้ม เรามาทำปลอกดาบกันต่อ นี่ผมวาดปลอกดาบเอาไว้แล้ว ปลอกดาบเดี๋ยวผมจะทำเป็นทรงนี้ เป็นทรงนี้ก็จะแข็งแรงนะ อันนี้ปลอกดาบผมก็จะวาดเส้นตรงเอาไว้ เพื่อที่ว่าเวลาประกอบกับมันจะได้ตรงเท่ากัน เดี๋ยวผมจะแยกออกมาก่อนแล้วตัด 45 ตรงนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวตัด 45 แล้วก็ประกอบเข้ากัน มันก็จะเป็นทรงนี้ ทรงนี้ จริงๆปอกดาบทำได้หลายวิธีนะฮะถ้าเป็นดาบเล่มเล็กบางทีผมก็ใช้ท่อ PVC เอามาดัดความร้อนบีบเอาให้มันแบนลงหน่อยก็ใช้ได้เหมือนกันหรือแบบวิธีจริงๆเขาจะใช้เป็นไม้นะฮะตัดไม้ให้มันหนาแล้วก็เซาะร่องเอาเท่าคมดาบแต่ว่านี่ดาบมันยาวนะทำไม้ก็น่าจะหนักมากโฟมยางนี่แหละครับเบาสุดแล้วแล้วพอเราประกอบเป็นกล่องแล้วมันก็จะแข็งแรงในระดับหนึ่งนะอาจจะแบบไม่ได้แข็งเป๊กเหมือน ไม้เหมือนวัสดุอื่นนะแต่ก็โอเคอยู่ใช้ได้หลักๆของทำปอกดาบกับคมดาบนี่เหมือนกันฮะไม่มีอะไรยากนอกจากแปะให้ตรงแปะให้ตัวชิ้นงานเรามันไม่เบี้ยวเนี่ยยากสุดแล้ว อันนี้ครับได้แล้วปอกดาบโคตรยาว ยาวสุด2แขนเลย เดี๋ยวจะทำโฟมยางมาปิดรูใต้นี้นะครับจริงๆใครอยากให้มันแข็งกว่านี้ใช้โฟมยางที่หนากว่านี้ก็ได้นะอันนี้ผมใช้โฟมยาง4มิลนะครับคิดว่าถ้าใช้6มิลก็น่าจะแข็งกว่านี้เยอะเลยอันนี้ปอกดาบผมทำเสร็จแล้วผมเอากระดาษทรายขัดลบมุมมันแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะมาทำด้ามต่อละกันตัวด้ามเนี่ยผมก็จะทำเป็นวิธีเดียวกันกับปอกดาบนะครับก็ว่าจะทำเป็นกล่องทรงประมาณนี้ พอถึงเวลามันจะมีแกนท่อข้างในใช่ไหมครับส่วนที่เป็นช่องว่างของแกนท่อผมอาจจะเอาโฟมยางมาเสริมเพื่อที่ว่าเวลาจับแล้วมันจะได้ไม่ยวบเข้าไปหรือแบบถ้าสมมุติใครจะทำเป็นชิ้นตันๆเลยแล้วก็เจาะรูใส่ท่อก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมใช้โฟมยาง4มิลนะ ผมทำชิ้น layer ข้างล่างมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะซ้อนแบบนี้นะข้างในเป็นสีทองข้างนอกเป็นสีฟ้าแล้วทีนี้ผมจะตัดเส้นตรงมาประกอบด้านข้างนะครับแล้วก็ทาบแล้วก็วัดเอาว่ามันกว้างเท่าไหร่2เซน แล้วก็ตัดเส้นตรง2เซนผมจะหยอดกาวไว้นิดๆหน่อยๆนะครับให้มันพอติดนะนี่คือตัดเส้นตรงไว้แล้วนะครับผมวัดเอาไว้แล้วนะครับ mark ความยาวเท่าๆกันนะเวลาแปะจะได้ไม่เบี้ยว เดี๋ยวผมจะแบ่งกลางเอาไว้ก่อนนะคิดว่าเวลาหุ้มจะแยกแบบซ้ายขวาแล้วประกบตรงกลางเอาให้รอยต่ออยู่ตรงสัน อันนี้ค่อยมาตัดทีหลังก็ได้ ผมหยอดคร่าวๆไว้ก่อน ให้มันติดแล้วประกอบเป็นรูปเป็นร่างได้ เขาวาดแกนข้างในไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตรงไหนที่มันกลวงๆผมจะมาเติมนะเติมด้วยโฟมยางนี่แหละ นี่ครับเสริมด้านในแล้วนะเวลากดก็จะแข็งแรงละนี่ผมทำข้างในไว้ขนาดพอดีกับท่ออันเล็กสุดนี่นะครับพอดีกัน ด้ามเหลือนิดนึงเหลือปิดท้ายด้ามมันจะมีชิ้นสีทองปิดตรงนี้นะเดี๋ยวใช้โฟมยาง3มิลก็ได้ขนาดเท่านี้ ดูซิกว้างเท่าไหร่กว้าง3เซนครึ่งโอเค3เซนครึ่ง ก็มาพันปิดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวทำที่ปิดตัวนี้นะฮะตัดให้มันพอดีกันนี้เลย ประมาณนี้ จริงๆตอนนี้คือทำครบหมดทุกส่วนแล้วนะด้ามจับกับกันมือก็ต่อทะลุท่อมาเลยง่ายๆแล้วก็จะไปต่อตัวคมเป็นประมาณนี้ มีท่อตัดไว้ยาว 170 เซนนะครับ ดาบแล้วมันโค้งหน่อยนึงใช่ไหม ก็จะดัดตามความโค้งไปเลยไดอุตสาหกรรมนะครับ ผมคิดว่าความโค้งที่ได้ตามต้องการแล้วครับนี่ไม่รู้ในกล้องจะเห็นขนาดไหนนะ จะบีบตรงปลายให้มันแคบลงหน่อยนึงนะครับ คมดาบเราจะได้ไม่พอง ผมก็หาอะไรแข็งๆกดเอาเฉยๆเลยนะ แบบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดเฉียงๆออกหน่อยนึง ตัดออกแล้ว วางทาบกับท่อก็จะได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ผมจะติดตายไปเลยนะ ตรงคมดาบเนี่ย หยอดกาวกัน นี่ได้แล้ว คมดาบ ตรงไหม <laughs> ไม่รู้จะส่องให้ดูยังไงโคตรยาว ดาบยาว 170 เซนนะฮะ สุดแขนแล้วยังไม่สุดดาบเลย อ่ะ แล้วเราเอามาลองใส่ปลอกดาบกัน ใส่ปลอกดาบได้ไม่มีปัญหา นี่ทำที่ปิดท้ายปลอกดาบละ ปลอกดาบเป็นรูใช่ไหม ตัดมาเนี่ยพอดีนะครับ ปิดรูนี้ อ่ะ ตอนนี้ผม ปิดปลายปลอกดาบเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะหุ้มไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะเอารอยต่อไว้ที่สัน ตรงคมดาบผมก็จะหุ้มหนังประกบนะ แล้วก็ตัดขอบ ไหนๆก็ประกอบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวผมประกอบให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับว่าหน้าตามันจะออกมาประมาณไหน นี่แล้วก็เดี๋ยวผมลองใส่ปลอกให้ดูด้วย ดาบยาวจัด เรียบร้อย ปลอกนี่ก็จะหุ้มสีดำนะครับ จะมีลายตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นสีขาวว่าอาจจะระบายเอามั้งไม่แน่ใจ อาจจะหุ้มให้ดูแค่คมดาบให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยถ้าสมมุติเราประกบคมอย่างนี้จะหุ้มยังไงดี แล้วเดี๋ยวส่วนอื่นๆผมอาจจะแบบข้ามขั้นตอนไปเลยนะ เพราะว่าเคยหุ้มหนังให้ดูหลายรอบแล้ว แล้วก็ในอนาคตคิดว่าจะทำเป็นคลิปหุ้มหนังแบบพื้นฐานนะครับ แยกเป็นคลิปเดี่ยวๆไปเลยอีกทีนึงเนาะ ไปหุ้มหนังกัน ทากาวเสร็จแล้วนะ อันนี้ผมลงกาวไว้แล้วนะ katana ทรง odachi เนี่ย มันจะโค้งนิดนึง ผมก็จะแปะที่สันก่อน แล้วก็ทบผ้าสองฝั่ง แล้วก็มาบรรจบกันที่ปลายคมนะ ก็เอาสันแปะลงไปตรงกลางผ้าก่อนนะครับ พอเราแปะที่สันแล้วใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆลูบผ้าหนังไล่จากสันไปที่คมผ้าที่ผมเอามาหุ้มนี่เป็นผ้าหนังกระจกเงินนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนแปะสติกเกอร์นะค่อยๆลูดไปเรื่อยๆนะครับให้มันไม่มีฟองอากาศนะ แล้วคราวนี้พอมันใกล้ถึงขอบแล้วใช่ไหมผมจะลูดทีละข้างนะให้ผ้ามันมาอยู่ตรงกลางคมพอดีทั้งสองฝั่ง พอฝั่งนึงอยู่ตรงกลางแล้วผมก็จะลูดอีกฝั่งเข้าหากันนะ พอทบกันตรงกลางอย่างนี้แล้วปุ๊บผมก็จะพับมันเลยนะพับมันนี้ ให้มันเห็นสันชัดๆจะได้ตัดออกง่ายๆครับ ได้แล้วผมตัดผนังส่วนเกินออกนะครับนี่ผมมีกรรไกรโค้งนะซื้อเก็บไว้ก็ดีครับเวลาเราเข้างานเนี้ยเห็นไหมมือเราจะลอยออกมาตัดชิ้นงานง่ายครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้เรื่อยๆไปจนถึงปลายคมดาบเลยครับตัดให้ชิดกับตัวงานอย่าตัดกินเข้าไปในเนื้องาน ได้แล้วคมดาบ ตรงนี้ที่เป็นส่วนเกินก็ตัดออกเหมือนกันครับ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะเอาไปติดกับสื่อบะนะครับตรงกันมือนะ และเดี๋ยวเอาชิ้นอื่นที่หุ้มแล้วมาดูกัน เราหุ้มเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ปอกนะครับผมหุ้มด้วยวิธีเดียวกันนะผมก็แปะที่สันมันก่อนเสร็จแล้วก็ทบผนังมาประกบตรงปลายโค้งแล้วก็ตัดออกมันจะเหลือชิ้นสือบะนะครับกันมือก็ประกบผ้าวาดลายไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะตัดลายตรงเนี้ยมาแปะใส่ในนี้มันยังไม่เสร็จนะลายเนี้ยมันเป็นลายเดินเส้นที่ขอบอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้เลยตัดออกมาก่อนเติมลายเดินเส้นที่ขอบแล้วก็เจาะรูอีกทีนึง ตัวลายใครถนัดคัตเตอร์ก็เอาคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัดออกมาแล้วใช่ไหมคราวนี้ผมจะเดินเส้นขอบมันครับก็น่าจะประมาณนี้ ฝั่งที่เลอะนี่ผมก็ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะกลับด้านแล้วก็ใช้อีกฟากแทนประมาณนี้ใช้คัตเตอร์ครับแล้วก็มาเจาะรูกัน นี่ได้แล้วแล้วก็เอามาแปะกับชิ้นนี้กัน
ผมก็หยอดกาวร้อนติดเข้าไปเฉยๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเวลาหยอดกาวก็ค่อยๆหยดทีละน้อยๆแล้วก็ค่อยๆติดเข้าไปนะครับก็จะได้แบบนี้เลย
ประกอบงานกันผมก็จะเอานี่ชิ้นสีน้ำเงินนี่ครอบชิ้นสีทองไปอย่างนี้
เวลาติดกาวแล้วก็ค่อยๆหยดลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเอาชิ้นงานมาครอบมันจะได้ไม่เลอะนะพอประกอบด้ามจับเสร็จเดี๋ยวเราไปประกอบงานทุกชิ้นเข้าด้วยกันดีกว่าครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวสือบะนะครับใส่เข้าไปนี่มันมีลายนะ แล้วเดี๋ยวผมจะหยอดกาวตรงนี้ แล้วผมจะประกอบด้ามดาบนะครับแล้วก็เอาให้สันมันตรงกันก็หยอดกาวเลยใช้กาวยางหรือกาวร้อนก็ได้นะครับติดท่อกับด้ามเข้าด้วยกัน ก็ผมจะหยอดกาวอีกฝั่งด้วยนะแต่ผมจะหยอดตรงแกนข้างในก่อนกรอบข้างนอกเดี๋ยวค่อยมาติดทีหลัง
หลังจากที่ติดแกนกับด้ามเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาหยอดกาวส่วนที่เหลือนะครับ ตรงขอบด้านนอกของด้ามจับ ผมก็จะค่อยๆหยอดแล้วก็ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆไปนะครับ เดี๋ยวมันเลอะนะ ค่อยๆหยด ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆครับ จนสุดด้ามเลยนะ
ด้ามที่เราประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะเอาตัวปิดท้ายนะนี่ตัวปิดท้ายใส่เข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวหยอดกาวทีเดียวหุ้มหนังแล้วมันจะหนาขึ้นนะฮะใครจะทำก็อย่าลืมเผื่อขนาดประมาณนี้เดี๋ยวหยอดกาวครับ นี่ตอนนี้ดาบแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วจริงๆมันจะมีตัวที่เอาไว้รับกระปอกอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาผ้าหนังมาทบแล้วก็พันรอบนี้เอา อันนี้ผ้าหนังทองนะครับวัดขนาดก่อนอยากได้ความกว้างประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะทากาวยางตัดออกมาแล้วทบเข้ามาที่ตรงกลางนะครับ ปาดกาวให้เรียบแล้วเดี๋ยวรอแห้งแป๊บนึงพอกาวแห้งแล้วเราก็จะตัดออกมานะครับ แล้วเราก็พับครึ่งเลยครับพับอย่างนี้ก็ได้หรือจะพับตรงกลางก็ได้นะ แล้วก็พับมาให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ รูดขอบให้เรียบได้แล้วเส้นรูด ตัวเส้นรูดเราก็จะเอามาพันรอบนี้นะครับ นี่นะประมาณนี้ผมก็จะเอารอยต่อไว้ตรงขอบนี่นะหยอดกาวเลย แล้วก็มาร์กจุดที่มันบรรจบกันนะครับแล้วเดี๋ยวตัดออก ตัวดาบเราเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะลองใส่กระปอกดู นี่นะส่วนตัวปอกยังมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะนี่นะเดี๋ยวเราจะวาดตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ลงบนนี้แต่ว่าตรงขอบทองผมก็ใช้เหมือนเดิมครับนี่เส้นรูดก็เอามาพันรอบนี้ ตาแตกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เราร่างตัวอักษรเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะลงสีนะฮะ
ผมใช้สีอะคริลิกสีเทานะครับลงเป็นรองพื้นก่อนตัวรองพื้นเนี่ยผมลงประมาณ2รอบนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราลงสีหลักแล้วมันจะได้ชัดขึ้นพอลงรองพื้นเสร็จก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับเราก็จะเห็นเส้นที่ชัดเจนขึ้นแล้ว แล้วเราก็มาลงสีหลักกันเลยนะครับสีหลักของตัวอักษรนี่เป็นสีขาวนะครับผมก็ต้องลงหลายรอบหน่อยตัวนี้ผมลงประมาณ4รอบครับทาไปทามาก็รวมๆแล้วใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่ทารองพื้นจนจบงานนี้ประมาณ4ชั่วโมงนะครับเฉพาะตัวอักษรนะ
ไกเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ในแบบมันจะมีผ้าสีแดงๆพัน ผมซื้อเป็นผ้าเขาเรียกว่าอะไร ผ้าสักหลาดสีแดงมา เดี๋ยวตัดเป็นเส้นตรงแล้วมาพันกัน
ผมวาดเส้นตรงไว้2ขนาดนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งกับ 1.2 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัดออกมานะ
หลังจากที่ตัดผ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเอามาทาบก่อน ให้มันหน้าตาใกล้เคียงกับแบบที่เราปริ้นออกมานะผมก็จะค่อยๆพัน ค่อยๆติดไปเรื่อยๆ อย่างนี้
พันไปเรื่อยๆ แล้วก็ทากาวยางติดกับผ้าไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดทางนะ
ประมาณนี้ นี่ก็สั้นข้างยาวข้าง ตรงปลายด้ามมันจะมีเชือกนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาเชือกนี่มัดเป็นปมไว้ ได้แล้ว นี่ก็มัดปม แล้วก็ตัดออก เดี๋ยวผมจะตัดให้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไฟลนเอา ก็มันจะได้ไม่ลุ่ยด้วย โอเค เรียบร้อย เหมือนแบบ เดี๋ยวเราจะทำสีตรงนี้กัน นี่ตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแอร์บัตพ่นเอานะครับ นี่นะครับ พอพ่นแล้วเป็นประมาณนี้นะ
ไม่ได้ถ่ายตอนพ่น airbrush ไว้ให้ดูนะครับ แต่ว่าหลักๆผมใช้สี Candy Tone สีดำนะครับพ่นไล่ขอบไปเรื่อยๆนะครับ สร้างเงาให้มิติที่นูนกว่าสว่างกว่าครับ ผมก็พ่นทั้งตรงกันมือตรงด้ามจับแล้วก็ตรงท้ายนะครับพ่นหมดเลยนะ เพื่อให้เวลาเรามองเข้ามามันจะมีมิติมากขึ้นนะครับ
เป็นไงบ้างฮะ จบกันไปแล้ว ยากไปไหมหรือง่ายไปไหมนี่นะ ดาบยาว 170 เซนนะครับ ทำสีแล้วก็สวยเลย มีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าสมมติมีคอนเทนต์ prop อะไรอยากให้คุณอั๋นหยิบมาทำในอนาคตก็บอกกันได้นะ ไว้มีโอกาสจะหยิบมาทำนะครับ ช่วงนี้ก็ทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ วุ่นๆนิดหน่อย เอาเป็นว่าถ้าสมมติมีอะไรน่าสนใจผมจะหยิบมาทำขึ้นเรื่อยๆนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปอื่นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ